พี่ไอครับพี่ไอครับสวัสดีครับพี่ไอ
สวัสดีค่ะ
อ๋อพี่ไอเออวันนี้คนมาออฟฟิศเราเยอะเลยนะครับพี่ไอ
ใช่ ก็วันนี้เป็นวันพฤหัสแล้วเราก็ให้น้องๆกลับเข้ามาออฟฟิศกันแล้ว ก็จะได้แบบพบเจอพูดคุยกับเพื่อนๆกัน
แต่ว่าปั่นรู้สึกว่าแบบออฟฟิศเราแบบหน้าตาแปลกๆไปนะพี่
ใช่ เพราะว่าเราอะ renovate ออฟฟิศให้แบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วนของแต่ละห้อง แล้วก็สามารถทำงานได้อย่างแบบสะดวกสบาย รวมถึงที่สั่งเก้าอี้มาใหม่ด้วย เพราะว่าเก้าอี้เนี่ยสำคัญมากในการนั่งทำงาน แล้วก็เนี่ยเพิ่งได้รับ assign จากพี่แท็บเลยว่าเอองั้นมารีวิวหน่อยละกัน
งั้นไหนๆก็มาแล้วงั้นเราลองรีวิวเก้าอี้กันหน่อย
ได้เลย
อ่า
ต้องบอกเลยว่าเก้าอี้ตัวนี้เป็นเก้าอี้ที่ออกแบบถูกหลักการยศาสตร์ ซึ่งมันจะช่วยให้เราอะทำงานได้ดียิ่งขึ้น มันมีใช้วัสดุอย่างดีมากเลย แล้วก็รับประกันถึง ห้า ปี ตรงหมอนนะคะ ข้างบนข้างบนเลยเนาะ มันจะเป็นแบบเหมือนปรับศีรษะได้ ทำจากวัสดุตะข่าย ซึ่งมันช่วยในการระบายอากาศ รวมถึงตรงข้างหลัง ตรงที่เป็นพนักพิง เราสังเกตว่ามันจะแบบคล้ายๆรูปตัว S เนาะ ซึ่งมันจะเป็นหลัก lumbar protection support ช่วยในการแบบ support หลังของเรา แล้วก็เอน หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา โห คือแบบสบายมากเวลานั่งทำงานแล้วก็ สบายสุดๆไปเลย ซึ่งตรงที่จับก็เหมือนกัน คือบางเก้าอี้เขาอาจจะไม่มีที่จับ แต่ว่าอันเนี้ยพอมันมีที่จับอะ คือมันสบายมากๆว่ามันสามารถขึ้นลงได้ ปรับขึ้นลง ชึบ เนี่ย รวมไปถึงไปข้างหน้าก็ได้ ไปข้างหลังก็ได้ เพราะว่าบางคนก็จะแบบวางแขนเนาะ สรีระแต่ละคนไม่เหมือนกัน รวมถึงตรงเบาะ อ่ะ พื้นที่เบาะเนี่ยนิ่มมาก ต้องบอกว่าเขาทำจากวัสดุอย่างดี มันมีพื้นที่ให้นั่ง แล้วก็แบบนั่งได้สบาย นั่งได้แบบเต็มตัวเลย รวมถึงตรงพื้นที่ปรับอันนี้เนาะ เราก็สามารถปรับระดับได้ ขึ้นลงก็จะช่วยให้เราสามารถแบบเหมาะกับการนั่งบนพื้นที่ที่ต่างกัน รวมถึงฐานล่าง แน่นอนเมื่อกี้เราเอียงแล้วนะ ฐานล่างเนี่ยมันก็แข็งแรงมากๆด้วย เพราะว่าล้อของเขาเนี่ยก็ลื่น แล้วก็ไม่ได้ขูดพื้นผิว รับประกันปลอดภัยถูกหลักมาตรฐาน ไอ เอส โอ อันนี้เดี๋ยวเรามาลองนั่งตามหลักการยศาสตร์กัน คือต้องบอกว่าหลักการยศาสตร์อะค่ะ มันจะช่วยในการให้เราแบบไม่เป็น Office Syndrome คือจะต้องตรงแขนที่จับอันนี้นะคะ มันปรับขึ้นลงได้เนี่ย แขนเนี่ยควรจะพอดีกับขอบโต๊ะ ซึ่งมันจะทำให้เวลาเราวางไหล่อย่างนี้เนาะ มันก็จะแบบพิมพ์ได้ แล้วก็มีตรงหมอนข้างบนที่สามารถรองรับตรงคอ อ่ะ เวลาเราพิงไหล่ตรงเนี้ยหัวเราหรือว่าหลังเราเนี่ยก็จะไม่งอค่ะ แล้วก็ก้นนั่งเก้าอี้เนี่ยก็คือนั่งให้เต็มก้นเลย จริงๆขาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราปรับตัวของขนาดอันนี้นะคะ ก็ให้พอดีนั่งให้สบาย แล้วก็จริงๆถ้ามีที่รองเท้าด้วยเนี่ยมันก็จะช่วยให้ support มากขึ้น รวมถึงเวลานั่งพิมพ์คอมพิวเตอร์เนาะ ชาวออฟฟิศก็จะนั่งพิมพ์คอมพิวเตอร์นานๆเนี่ย ตรงเนี้ยถ้าเราไม่มีตรงรองเนี้ยมันจะทำให้เราปวดปวดไหล่ แล้วก็จริงๆถ้าเพิ่มเติมเนี่ยให้ถูกต้องตามหลักเนี่ยก็คือมีที่รองของตัวคอมพิวเตอร์ เพราะว่าเวลาเรามองจอเนี่ยหน้าเนี่ยเราจะได้แบบไม่ก้มก็คือพอดีกับสายตา มันก็จะช่วยให้เราแบบนั่งสบาย เราก็ได้ดูหลักการที่ถูกต้องของการนั่งแล้วนะคะ จริงๆเนี่ยเก้าอี้มันมีขนาดของมันอยู่เดี๋ยวถ้าใครสนใจเนี่ยจะแปะลิงก์รายละเอียดเพิ่มเติมไว้เพราะว่ามันจะมีขนาดความกว้างยาวสูงของเก้าอี้เราก็เลือกให้ถูกต้องกับแบบขนาดของเราค่ะทีนี้เนี่ยเก้าอี้ที่สั่งมาให้ออฟฟิศเนี่ยก็มีหลายตัวเลยไม่ใช่แค่ไอนั่งคนเดียวแน่นอนเดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกน้องๆกันเลยดีกว่าค่ะ เราเราไปถามน้องอ้ำกันดีกว่าอีเตอร์เนี่ยนั่งแบบนานแน่นอนปะน้องอ้ำทำอะไรอยู่คะ
กำลังตัด Mission to the Moon อยู่ใช
อ่า แล้วปก่ติวันหนึ่งนั่งทำงานกี่ชั่วโมง
ก็ประมาณแปดถึงสิบสองประมาณเนี้ยก็
อ่าแปดถึงสองชั่วโมง
ครึ่งวันบ้าง
เอาแล้วปกตินั่งเก้าอี้แบบไหนแบบนั่งเก้าอี้สุขภาพบ้างไหมคะ
ไม่นะ ปกติหนูจะเป็นนั่งเก้าอี้ gaming ถ้าอยู่ที่บ้านใช่ค่ะ
อ่า
มันก็จะแบบไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่
แล้วอย่างอ้ำตอนนี้สูงเท่าไหร่นะ
ร้อยหกสามค่ะแล้ว
ร้อยหกสามเอ้ยแต่มันก็ดูนั่งสบายนะ
ใช่หนูว่ามันแบบพอดีตัวอยู่นะ
อ่า อ่า
แล้วก็ถ้าแบบมันเตี้ยไปก็ปรับขึ้นปรับลงได้อะไรเงี้ย
ไม่เพราะวันนี้เรานั่งมาตั้งตัดน่ะนั่งมาทั้งวันแล้วปะเออเป็นไงเป็นไง
หนูรู้สึกว่ามันแบบรองรับตรงช่วงหลังดี
อ่า
แล้วก็ถ้าแบบปวดคอเอ็นเอ็นหน่อยได้อะไรเงี้ยยืดยืดใช
อ่าเออสบายส่บายแต่ว่าต้องตัดนะยืดนอนอย่างเดียวไม่ได้เราต้องตัดต้องตัดตัดตัดอ่าอ่าเออ
แล้วแบบ <laughs> ตัดตัดตัดใช่ แล้วแบบบางทีอย่างเงี้ยเราอยากดูจอใกล้ๆใช่ไหมตรงเนี้ยมันชนเราก็ดัน
อ่า อ่าเออ
อ่าก็เข้าได้อะไรเงี้ยใช่
เหมาะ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 เฮ้ยดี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 เดี๋ยวของอ้ำแล้วให้อ้ำตัดต่อเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ตัด
ได้ ได้เดี๋ยวไม่ได้ตัด
แต่ตัดต่อเดี๋ยวเราไปถามเพื่อนข้างๆบ้านอีกคนนึงคนนี้นั่งนานเหมือนกันเพราะว่าตำแหน่งนี้นั่งนานชัวร์อ่ะเดี๋ยวเราไปถามบ้านนี้บ้างดีกว่าเป็นไงบ้างดา
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ไอสวัสดีครับ
ปกตินั่งทำงานกี่ชั่วโมง
จริงๆปกตินั่งทำงานหกถึงแปดชั่วโมงครับพี่ไอ
แล้วที่บ้านหรือว่าที่ผ่านมาใช้เก้าอี้แบบไหน
ที่บ้านนั่งเก้าอี้พลาสติกธรรมดาเลยครับไม่มีเก้าอี้แบบนี้แล้วพี่ไอ
ไอ้ที่ดาฟสูงเท่าไหร่นะ
สูงร้อยเจ็ดสิบแปดครับ
เฮ้ยแต่ว่าดาฟเป็นคนที่สูงแล้วก็แบบนั่งได้เต็มแบบยังดูสบายอยู่คือไม่ได้ดูแบบเก้าอี้นั่งแบบคับแคบอะไรเงี้ยแล้วนั่งวันนี้นั่งมาประมาณหนึ่งแล้วเกือบจะทั้งวันแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
โอ้รู้สึกดีมากครับปกติแล้วครับเก้าอี้ของออฟฟิศตัวเก่าใช่ไหมครับ
อืม
นั่งประมาณสี่ชั่วโมงผมก็เมื่อยแล้วอะผมต้องต้องออกไปเดินต้องแบบไปยืดเส้นยืดสายครับแต่ตอนนี้นั่งมาประมาณหกกว่าชั่วโมงยังรู้สึกโอเคอยู่เลยครับดีมากไม่ปวดหลังไม่ปวดบ่า
แล้ว แล้วมีฟังก์ชันไหนที่แบบเราชอบบ้างไหม
ฟังก์ชันที่ชอบตัวนี้เลยชอบไอ้ตัวปรับเบาะครับพี่ไออย่างไอ้ตัวเนี้ยมันปกติอะครับตัวปรับเบาะของตัวเก้าอี้ตัวอื่นนะแบบมันจะล็อกอัตโนมัติได้สุดแค่นิดเดียวครับแต่ตัวเนี้ยมันแบบได้เรื่อยๆเลยเราสามารถล็อกเองได้ครับอย่างเงี้ยครับงอไงไม่ล้ม
เออมันนั่งได้แบบสบายอะแต่จริงมันดูแข็งแรงมาก
แล้วมันสบายจริงนะมันแบบมันรับกับทุกสรีระของคนแบบแล้วแต่คนจะปรับยังไงเรื่องของเขาอย่างเงี้ยครับผมว่าผมชอบมากเลย
งั้นเดี๋ยวปล่อยให้ดาบนั่งทำงานไปนานๆเลย <laughs> นั่งทำงานได้นานๆไป
ขอบคุณมาก
ค่ะ เราก็ได้ฟังความรู้สึกนะคะของน้องๆที่นั่งเก้าอี้วันนี้มาทั้งวันและต้องบอกเลยว่าเก้าอี้เนี้ยตอบโจทย์มากๆสำหรับแบบสายอาชีพอย่างเราๆกันที่นั่งทำงานทั้งวันเลยไม่ว่าจะคอนเทนต์ไม่ว่าจะ editor ตัวแขนเนี่ยมันก็รองรับในการนั่งคอมทำงานได้อย่างแบบดีมากๆรวมถึงตัวเบาะค่ะก็นิ่มสบายแล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็สามารถพิงแล้วก็เอนได้คือแบบชอบมากๆเลยต้องบอกว่าเก้าอี้นี้แบบตอบโจทย์นั่งสบายมากใครที่สนใจเก้าอี้ตัวนี้นะคะก็เป็นของ Ergotrend รุ่น Anomas ค่ะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทต้องบอกเลยว่าราคาดีมากๆเหมาะสำหรับคนที่แบบนั่งทำงานนานๆหรือว่าอยากมีเก้าอี้สุขภาพตัวแรกนะคะเพราะว่าราคาเนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยแต่ที่สำคัญนะคะเก้าอี้ดีเนี่ยเราก็ต้องออกไปแบบยืดเหยียดเนาะสามสิบนาทีเปลี่ยนสลับท่าเพื่อไม่ให้เรามีอาการปวดหลังรวมถึงถ้าใครเนี่ยอยากจะไปลองนั่งค่ะก็อยากแนะนำให้ไปลองนั่งดูเพราะว่าที่โชว์รูมของ Ergotrend เนี่ยก็มีหลายสาขาสามารถไปลองนั่งได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณที่ติดตามรายการ Mission Review ถ้าใครมีคอมเมนต์อยากให้เราไปรีวิวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามและพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ อ่ะทำงานกันอย่ามัวแต่นั่งเล่นได้เก้าอี้ใหม่ไหนตรวจงานหน่อยสิ